สวัสดีนะคะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ เช้านี้ออกมาใส่บาตรนะคะ ออกมาใส่บาตรเช้าวันศุกร์นะคะ บรรยากาศยามเช้าที่หน้าบ้านนะคะ บ้านอยู่ติดถนน วันนี้มีพี่หมาสองตัวออกมาใส่บาตรด้วยนะคะ ชื่อ ข้าวตากแล้วก็ข้าวเปลือกนู่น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 อยู่ตรงต้นมะพร้าวนู่นนะคะ นู่นหลวงพ่อท่านเดินมาแล้วนะคะ วันนี้ทอดกุนเชียงปลาใส่บาตรไม่มีขนมนะคะ แล้วก็จะมีน้ำเปล่าด้วย ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ต้นไม้เพียบเลยนะคะ นู่นนู่นไอ้อะไรนะ นกร้องบนต้นโพนะคะ ต้นบนต้นโพ ตอนนี้อยู่ใต้ต้นมะขาม มีฝักไหมอ๋อมีมีมีฝักอยู่ โอ้มาฝัก ฝักมะขามเพียบเลย เดี๋ยวรอให้แก่ก็เป็นมะขามเปียก ทำเป็นมะขามเปียก ฝักกำลังทำน้ำพริกมะขามเลยจ้า หลวงพ่อท่านเดินมาแล้วนะคะ นู่น จะมีมาสองตัวเดินมากับหลวงพ่อทุกเช้านะคะ ชื่อพี่มอมกับพี่ปุย นู่นบ้านของแม่นงนะคะ รังสวยๆ อยู่ท่ามกลางต้นไม้นะคะนั่นคือบ้านแม่นงนะคะ <laughs> เขาตาก เขาตากมานี่เลยลูกเร็ว เขาตาก มานี่เลย มานี่เลย อันนี้ก็คือหมาจรนะคะ หมาจรที่โดนปล่อยที่ป่าอ้อยนะคะ เลี้ยงมาตั้งแต่เดือนมกราอ๋อวันนี้พระเข็นรถเอง ทุกทีจะมีโยมผู้ชายเข็นรถให้ หลวงพ่อจำชื่อเจ้าเปลือกได้ด้วยเรียกเจ้าเปลือก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า นั่นน่ะ นั่นน่ะ พี่ปุย พี่ปุย พี่ปุย